สวัสดีค่ะ พามาเก็บผักชี ตอนนี้อยู่ที่จังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ มาเป็นมาดามบ้านนาบุรีรัมย์นะคะ
มันไม่มี ไฝป้าเลยดิ
ดีมาก
ออกจากบ้านเข้าป่ามาไกล โลกสดใสชีวิตได้เรียนรู้ เก็บเห็ดป่าเห็ดผึ้งหวาน เห็ดมันปู ยาหมอดคลุมอยู่ สีสันสวยงาม เดินไกล ไปตามสายน้ำ ไปมองความงามของพงไพร เก็บเห็ดข้างทานน้ำไหล พื้นป่าฟ้าไกล นั่นแสงตะวัน มาเป็นมาดามบ้านนา แห่งพื้นป่าสวีเดน เป็นดังแดดสายลมเย็น ร่าเริงชัดเจน ดังทานตะวัน เริงร่าชัดเจน เช่นทานตะวัน มาดามบ้านนา แห่งพื้นป่าสวีเดน มาดามบ้านนา แห่งพื้นป่าสวีเดน เป็นมาดามบ้านนา สายน้ำเห็ดป่า นั่นแสงตะวัน เป็น มาดาม บ้านนา เห็ดป่าสวีเดน เห็ดป่าสวีเดน
อัปเดตอาการของคุณแม่นะคะ หลังจากที่วันกลับมาถึงสวีเดนแม่ก็
แต่เขาขายกันเม็ดละห้าบาทก็ไม่มีอะไรใหญ่มาช่วย
อาการทรุดลงค่ะแต่ว่าก็ไม่น่าเป็นห่วงเท่าไหร่นะคะ กำลังใจของแม่ยังดีเสมอค่ะ
แล้วก็ไม่มีอะไรเม็ดใหญ่ๆอ่ะมีแต่เมล็ด
แต่แม่ก็ลุกเดินแล้วก็นั่ง
สองสามต้น
ไม่ได้นานนะคะ จะรู้สึกปวดสะโพกแล้วก็ ปวดขาเวลาที่เดินนะคะ แม่ก็จะใช้วิธีการนอนมากกว่าเดินจ้าตอนนี้
ไหนขอดูหน่อย
ก็เป็นห่วงแม่นะคะขอให้แม่แข็งแรงมีกำลังใจดีๆนะจ๊ะ
ตลาดนัดบ้านหวาง
ลูกขอกลับมาทำงานอีกหนึ่งปีนะคะ แล้วเดี๋ยวธันวาคมก็จะกลับบ้านอีกครั้ง ถ้าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะคะ แต่ถ้าลูกถูกแจ็คพอตรางวัลที่หนึ่งเมื่อไรนะจ๊ะ
วันสองวันหรือไม่
พรุ่งนี้ก็กลับบ้านได้เลยค่ะ รักแม่นะดูแลสุขภาพแล้วก็
เอาถอนมาให้ได้ถึงยี่สิบจะไปเดินขายแถวนี้
ต้องมีกำลังใจดีๆจ้า กินข้าวเยอะๆนอนหลับพักผ่อนให้เต็มที่นะคะฝึกเดินออกเดินบ่อยๆแล้วก็กินเยอะๆนะจ๊ะ
เดี๋ยวขอไปเที่ยวเองก่อน เหนียงจะกินนะ ไปตำน้ำพริกกะปิด้วย กลับมาด้วย เก็บอีก แปลงเก่าให้ลุงขุดเลยมันแก่นี่ละมันแก่เกินกินแล้วแม่ นางพยายามกินให้ได้มากที่สุดแล้วได้กินได้เท่านั้นแหละ
แก่แล้ว
ช่วยกินเต็มที่แล้ว
นี่นะคะ ได้แล้วค่ะ ห้าบาทค่ะ แบบนี้เริ่มมัดเป็นแล้วนะคะ ตรงนี้คือแปลงมันยาว มันจะมีรากผักชี ให้เรามัดค่ะ มัดแบบนี้ มัดแบบนี้ <laughs> วันแรกมัดไม่เป็นนะคะ พี่น้องจ๋า มัดเต็มเต็มกำไปเลย วันนี้นะคะ มัดแบบนี้จ้า ห้าบาทค่ะ สำหรับพี่ๆน้องๆที่อยู่ในบุรีรัมย์ สั่งจองได้นะคะ เอาไปส่งที่บ้านได้ค่ะ ห้าบาทสิบบาทสั่งมาเลยจ้า เยอะมากเลยนะคะ แม่เขาเริ่มมีแรงมา ถอนผักชีแล้วค่ะ นี่ค่ะกำละ ห้าบาทจ้า ใช้สะไอสะสะอมด้วยเนี่ย
เม็ดมีหัวมุมมันเดียวนึง
อ๋อ
อืมปากทางเจ้าเดียว
มีเจ้าเดียว
เงินไม่ออกเลย นี่เป็นสามสี่เดือนเราไม่ออกก็ไม่ได้มาขายเลย
เออ <laughs>
มันน้ำตื้อ
มันละ
จ้า
ถ้ากินให้ขายยังไง
อ้าวเนียง ขีดสิบห้าบาทเนียงเลือกเลยจ้ะ
โอเค ทำใจได้อยู่ มาละยี่สิบแผ่น
โอ้ยจะกินอะไรช่วงนี้ซื้อของไทย
อยากทำเนาะฟาร์มเห็ดน่ะ พอยัง เอากี่
เอาเอาสองขีดก็พอ
โอ้ย อันนี้นะเม็ดนี้จะอร่อย
โอ้ฮะ อะไร
เดี๋ยว
อืม เอาไปเลยก็ได้เนี่ย
ออกจากบ้านเข้าป่า
มาเท่าไหร่คะ
มาไกล ใส ได้เห็น เก็บเห็ดป่าเห็ดผึ้งหวานเห็ดมันปูหญ้ามอดคลุมอยู่ สีสันสวยงาม เดินไกล ไปตามสายน้ำ ไปมองความงามของพงไพร เก็บเห็ดข้างทานน้ำไหล พื้นป่าฟ้าไกล นั่นแสงตะวัน มาเป็นมาดามบ้านนา แห่งพื้นป่าสวีเดน เป็นดังแดดสายลมเย็น ร่าเริงชัดเจนดังทานตะวัน เริงร่าชัดเจนเช่นทานตะวัน มาดามบ้านนา แห่งพื้นป่าสวีเดน มาดามบ้านนา แห่งพื้นป่าสวีเดน
เมนูก้อยข้าวปุ้นจ้า นี่เลยค่ะ พริกขั่วแดงๆเลยนะคะ
เป็นมาดามบ้านนา
ไม่ไม่ไม่พริกตำกระเทียมเฉย
โอ้ พริกตำกระเทียมค่ะ
สายน้ำเห็ดป่า
พริกแห้งตำใส่กระเทียมจ้า
นั่นแสงตะวัน
มาจ้า วันนี้ทำกับข้าวหลายอย่างเลยนะคะ และนี่
เป็น
ผัดกะเพราค่ะ
มาดาม บ้านนา
ไม่เป็นไรลูก โหตากล้องเราสุดยอดมากค่ะ
ป่า
แล้วเดี๋ยวเราตำน้ำพริก
ครับมาแล้วครับ
ขอบคุณค่ะ มีน้องอ่างเปาช่วยล้างผักด้วยนะคะ
มาเดี๋ยว
เราตำน้ำพริกแมงดาค่ะ
ขอผัดได้ไหม พี่มามาช่วยหนู
ขอผัดได้ไหม ไม่ได้ลูก มันจะไหม้ก่อน
พี่กินได้
ผัดกะเพราไก่จ้า เมนูนี้เด็กๆขอนะคะ ขอเผ็ดๆค่ะ
อ้าวไม่มีใบกะเพราเหรอ
อะไรลูก
อืม เยอะเลย
ใครมา
ผักตรงนี้เลยตรงนี้ทั่วทั่วดูใช่ไหมแบบนี้
ว่า
เอ๊ะ วันนี้เราอยากกินอะไรวะร้อนมากเลยนะพี่โมค่ะ สุดมากเลยค่ะทุกคน เนาะ มีเชฟสองเอ้ยมีตากล้องหนึ่งเชฟสอง
มองไม่ได้มอง โอ้ย
เอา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 ผ้าที่ตีออกทำไมอ่ะไม่ชอบเด็ก
งวดละกี่บาทถามแกก่อน
แต่มันรู้เขาก็วงแล้วก็จะไม่รู้แล้วก็
ทำนิ่งๆสิทำนิ่ง
เราจะใช้ได้ยิ่งหินอ่ะ
ๆอืม ก็จะ ใส่น้ำน้ำหน่อยนะคะชอบกินแบบน้ำน้ำค่ะ
ใส่น้ำน้ำหน่อยแต่ว่ามันก็จะเป็นสีขาวหลอน
โอเค จะระวังนะคะ โอ้ยดูหน้าตาและสีสันและกะเพรา
ของของจริงมันไม่กิน แต่ความในรูปไม่
ทำไมล่ะ
ก็ในรูปมันเป็นอะไรเนี่ย เอ้ยดูดูดู
โอ้ย ไปแล้วหลานออกไปสิ เอาแล้วลูกเดี๋ยวป้าจะ มื้อเย็นวันนี้นะคะกับสามแสบจ้ามาดูค่ะ
เซฟมากไม่เชื่อดูคลิปเมื่อกี้สิเฮ้ยหนูเป็นแอนดี้น้องอยากเป็น
อยากกิน น้ำพริกแมงดาอันนี้จาก พี่เย็นคณิษฐาสุรินทร์นะคะ ขอบคุณมากๆจ้าเพิ่งได้ตำค่ะกับ ผักลวกผักสด
แล้วก็ไก่
เยอะมากอะไรอีกคะไก่ย่างค่ะ
ไก่
ผัดกะเพราไก่รสแซ่บจ้าปลาตะเพียนเอ้ย
ปลากระพง
ปลาอะไรอ่ะปลาสลิดอยุธยาค่ะ แล้วก็ผักชีที่สวนของเราเองครับสองแสบกินข้าวด้วยกันจ้า คลิปเก็บตกจากจังหวัดบุรีรัมย์ในเดือนธันวาคมนะคะ ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่รับชม ฝากกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ
ออกจากบ้านเข้าป่า
สวัสดีค่ะ
มาไกล โลกสดใสชีวิตได้เรียนรู้ เก็บเห็ดป่าเห็ดผึ้งหวาน เห็ดมันปูยามอดคลุมอยู่ สีสันสวยงาม เดินไกล ไปตามสายน้ำ ไปมองความงามของพงไพร